นั่งรถเงินรถเออนั่งไงก็ได้นั่งรถอ,อืมวางแผนไว้อยู่ที่เราจะไปสมัครเวียกอยู่ซย์นะยูเซโน,โน่าซีไปสมัครเวียกประกอบกล่องเอองานกล้องนะโดยเพิ่นมาห้าฮอดพี่บ่โดยรถกล้องมาบ่ฮอดพี่มาฮอดอืมได้เดือนเท่าไรแบดนี้นีน่ข้าเจ้าว่าวเดือนสามล้านเดือนสามล้านแต่ว่าเขากินเองเนาะโดยแต่ละคาบขำละมา เฮ็ดเลียยจนค่ำไรพี่น้องเอ้ยไปก็ไปแต่เช้าเหรอหกโมงบ่กหกโมงครึ่งเจ็ดโมงบ่กอะไรหกโมงครึ่งอ่าหกโมงครึ่งแต่ว่าเลิกนี่ค่ำเห็นเขาเลิกบ้านคอยอังมือกับเด็กอังมือกับโอเอไปเชียงอีกเนาะลูกเด้ไชิบชิไนท้ายเอาน้องน้ำมองให้น้องน้ำโดยเพราะว่าพอตีผ้าบริษัทขายตีผ้ากับบริษัทขายมีรถไปขายอื สบายดีพี่น้องสบายดีเลยก็สวัสดีพ่อพี่น้องเอฟซีอยากเพลงของตุสิธิ์เบิร์ตสุขุสู่คนพี่น้องเบิร์ตสมองสุบอนบวาซิ่พังไทยพังลาวและก็ต่างประเทศนาเด้ยพี่น้องเด้อยินดีตอนรับทุกคนทุกท่านเข้าสู่ซ่องยูทูบตุสิธิ์ปันสุขคือเก่าพี่น้องเส้นเก่าเส้นเคยคลิปที่สองพี่น้องคลิปนี้ตุสิธิ์จะจะพาพี่พาน้องไปอัปเดตเบืองเฮือนของน้องจ้อยพี่น้องเนาะในการขึ้นโค้งหนังคาบวีวียงพี่น้องเลยเนาะจัดการพี่น้องเลย อาเป็นผู้ใหญ่ทางบาเวียงเฮ็ดเพือนน้องจ้อยนี่ถือว่าลายเกือบเบิดลังเลยพี่น้องเนาะสําหรับตุชิตก็ได้เสริมแต่เสาโตเฮือนนั่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะอ่ะปะไปเบิ่งไปชมนํากันพี่น้องเอ้ยเนาะปะกิขึ้นเด้บอ่าอตีนบ่สบายดีเด้อุคนเด้อ ห่อนตีนจังไลเนาะทีม่นเขากู้ังตั้งเลยหนบามาด้วยทีนี้พี่พี่พี่ังหน้าเฮื่อนพี่ Rồi. rồi Sẽ bay đi à, thì không chơi Ở dưới dưới lòng xài À À À đi chơi nữa Được oh. đây thi ở này nè Thi họ hót cháy cháy thì cháy เอาอี่ออกพอดีใส่คาเนาะมีเตียงบ่เอาเตียงมาตั้งบ่ไปเลยยังบ่หูยังบ่หูก็ไปเนาะไปเป็นไงไปไหนเนาะทรงหมดหมดอยากคืออันเดียวกันกับเพื่อนได้จอนอ คนบ่พระบ่วปองตัวนี้ฮะใส่ใส่ไปได้แบบปิดนี่บ่หรือว่ามุงออกอีกอืมต่ออาได้ติดห้อมุงมาแล้วแหละจากในห้องแล้วให้มุงออกอีมุงมุงออกอีมอ่อันใส่ใส่ตัวนี้ก่อนมังมันชิดลำบาก เราตกขาแล้วแน่นอน่องกามิติเนาะคือว่าจีตัดไว้ยนตัดไม่ไว้นี่เนาะงอกแล้วใส่ตัวนี้ก่อนตอด้วยเรายังอยเหนตังเลยตังเลยนาะ่นําเนาะกบวขาวได้ฮะเลยแล้วมันบวขาทั้งลมตะโกชุ่แล้วอนี้เนาะขอขอรีแดดตอนนี้ ผีเก็ตรงลพี่นงจอางลาีมันบุยงกีกันอ้ยขดไหมองกันิดนะอารมณ์มาขีดขิดแทนแม่บอลสังกะสีนะเนะเนขิดเผื่อน่อยนึงขี้ขีอี่วอมาขีดลุ่มทั้งมดอะขีดเฟิร์บ่มีบว่าบิ๊กเฟิร์ตนะเล่ตะปูนึงได้เฮ้ตัดวันนี้มันมพอดีสิ่ไปตอกมันก็ถังกระสีกับพื่อออกแล้วอ่ะ เดียวออกว่านี่เคตีข้อออกไม่บนปาดนะเดียวใช้กระวิดชังกะซิรวนะข่าวเลยดับดับวังวังข่าวนอยด้วยได้ใ้ยต้อแล้วเนาะยังไ่อวิทย์อยู่เลยเหรอบวิท kết ít, phơi ít เอาอยู่นึงทางนี้เด้อ

đợi lúc đi tạo đi. thì đi phong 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 đi lúc à lúc <rik> à lúc à lúc à lúc à là à lúc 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 à à ยค่แต่ลมเนี่ยมาแหงน้ำลมมันมาทา้งนี้น่แต่มันพึ่องออกมองกลับไปเบิ่งในเฮือนก่อนเอาเบิ่งในเฮือนก่อนพี่น้องเอ่ย อโอ้เย็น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 ทว่นา,านทางใน,น,งนงมันเย็นนะเย็นรัครับจะอาจะอ้างเนาะโอ้ยจอยนราชินอนอยู่ห้องนี้เอ<ม>อท๊อตติดได้สำนี้ติดันดีใจเลยพี่น้องเลยเนาะก็ไม่นีกันยังอยู่อยู่ํำพอน้ำแม่อยู่เพื่อนก็นได้ มือนี่ก็ยังดูน้ำพอน้ำแม่อเฮือนชานก็ได้ีเงินยักามืน่นดอลลเาห็ดหมืน่มนดอลล็ดห่าเฮือนชองโมเดลเน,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 น่อย่น้องหนาอเห็ดหลังน้อยบริยูกับเมียกับลูก หน้าบ่อเออมึงบอกเพิ่นก่อนนะสาวนเนาะเอามามาเดยน่องหมาน่องหมาก,กับน้องนิวพี่น้องเอ้ยทำน่องเวียงเพิ่นพิษนัดกับข่อยได้เมื่อวานนี่เอาเวียงเพิ่นบ่วจืดรักว่าเพิ่นพิษนัดอยัง ฮั่นบอกแล้วคอยดูดคองอยู่เท่านี้ไปใส่ดิแถวนี้วะเจ้าเดือนที่เคยแขงคนบอกบอกแล้วบอกเพื่อนนี่พี่น้องแต่แบบคือมาไทยนี่สิไปมุกเนื้อมื่นดูดคองเพิ่นอยู่ดูดลืมลืมหากวันที่เช้าสิไปอีกเพื่อนนี่มันที่เช้าอย่าจะว่าอย่าอย่าลืมเลยบ้านนี่น่ายันตอนนี้เขาสีเบียนว่าโอ้รับประกันแค่สองเดือนค่ะดูดฟองเองอีกแล้วจะาหูข่าวแล้วบ่ ข่าวจะบอกว่าน้องเพื่อนเอยเห็นในคลิปว่าเขาได้ยินเขาบอกว่าน้องแดงขายหน้าบอกพ่เป็นตาตกใจแทะใครดีนะแสดงว่าได้เคยเห็นในคลิปบ่าเท่หน้าตัวไรอ่ะนะหน้าบัง้าอยู่นี่นะบ้า เรียบร้อยบาทนี่ตายห้ามาจันกี้ก็เห็นในคลิปเด็ซีโทรมาถามเมื่อคืนนี่ข่อยยังงี้ไม่ได้แม่นแท้บ่นะแบบรายละเอียดข้างแน่นะเออชิบเลามานั่งว่าวิการอีกแล้วพ่อแม่นความอบ่ิเวณอันนี้ประจักษ์อันนี้พี่น้องข่อยก็ยังไม่ได้แบบบ่ได้อันคำที่เจ้าเคยว่าวันนี้เสือป่าจระเข้มันเกิดปิ่นนาลีและบาทนี่มันเรื่องจริงหรือบ่านะมันเฮาบ่ได้ยินจากป่าเขาน้อเฮาก็บอกกล้าวว่าอันนี้ว่าเพื่อนนี่นะเราเห็นในคลิปคลิปบเท้ว่นเจ้าน้องเข้าบังเด้อ จะน้อยก้อนค่ะขายข้างนี้พอดีหน้าบ้านนุ่นยางนี่บ่แม่นะบ่เราหูกยูหันขึ้นเนาะเดี๋ยวเดี๋ยวจะอดนั่นได้บ่มาเดาเข้าไปถ่ายหันบ่แม่นเพราะเขาได้จอได้เจอดอีกแล้วเนาะเจ้าก็ลองเจ้ามีเบอร์ผัวบ้านเจ้าก็ลองโทรถามผัวบ้านลองเช็คกับผัวบ้านมึงเนาะแม่นกับขายเราโมนะคำผัวบ้านเพูนว่าข่อยว่าอีห้าปีมันยังไมเซ็นให้เอ้า อ่าปีกันตั่นกันเงินเขามันหาเงินถึงปะเงินถึงมันกลัวฮะปีได้ <c oughs> มันมือนี่มันโอนเอเนาะเห็นความจ่ยายเงนวะเอาคอยจีงไงห้เจ้าชักสองหมืน่นเซนเดียวอยได้เป <c oughs> ็นไปได้บรรทุกอย่างในตู้เลยเมนโบพี่น้องเนาะเออคอยหากระหูข้าวได้เรื่องนี้เด้อหากระหูขึ้นนี่แหละจีโท,ทรมาถามผู้เพิน่นว่าเสียเทนอืม มีผู้แต่เก่าผู้นั้นคือชมว่าห่าบอกรถแท้เนาะเอฟซีผู้หนึ่งไงนะโดยโดยนี่แกเข้ากับบุ้งน้ำเปิดด้วยกันเนาะโอ้ี่น้องเอ้เนาะหากันหมู่าวน้ำเบาเวียงเยบ่เวียงสือใช่คลิือก็เวียงกลางเตียงปราณอันนี้บ่อรถนั่นน่ะบอ่อเอาอยัางมาตืมมานะน่ะเอาตะควดสีใส่ตะควดเฮือนน้องจ้อยเลยบ่ใส่ตะนางเลยืม แตเพื่อน้องดาวเลยป่ะนะเดี๋ยวไปไทยอัน่ายน้องใหม่ก่อนเด้อเสนออย่องเี้เนาะน้องใหม่กับน้องนิวมาลินเ้อพี่น้อง chạy đi đi rồi chạy đi đi vậy thu đi rồi chạy đi rồi mày đi nè chạy đi đi มาดินบ่ามาบึงเฮือนบ่โดยเออเตรียมโตขึ้นเฮือนเดอ้อบัดเหตุของน้ำแล้วเดอ้อโดยอือผีเราแบบนาะนอ่าเอา้าใส่ด้อันนี่ใส่ไม้ด้วยม,มีห่มคักดบันยังบัดเนานะ้องมาเนาะต้องตารางพี่น้องอันนี้ก็ห้องนำ้ำอือ โอ้น้องจ้อยได้คักอดีเนานะน้องไม้ก็อยากได้อยู่บ่อยากได้หัวเนาะพี่น้องน้องจ้อยได้หัวเรียบร้อยแต่ว่าอันนี้ว่าก่อนเนาะว่าอ่าก็ขึ้นอยู่กับบุญว่าชนะพี่น้องไนนะ้เนาะผู้ใหญ่สิตนสงสารบาัินชเนาะอ่าคืองบงบของน้องไม้นี่อ่ายังบมีฮอด เฮือนคัวะกะ omi, ันยังโบม,บพ omi, พพมบีพี่น้องเลยเฮือนคัวกันยังโบมีแล้วก็งบเทพื้นกันยังโบมีพี่น้องงบเทพื้นงบเทพื้นกับโบมีผูกลูชายเพิ่นกันนั่งทำไมแต่บ่าพี่น้องเนาะต้องหมายที่จะไปเห็ดไปตหาย่างกันยังโบได้ดูกยังน่อยเฮือนคัวนี่กับโบมีงบเฮือนคัวนี่โบอเอเื้องดักหัวนะพี่น้องยังโบท่านเอเื้อง รักหัวมีหัวมีห้าวนี่ยยังยังบ่ได้ยังบ่มีแต่ได้ชั้นนี้ก็ถือว่าดีแล้วเนาะโดยๆๆดีแล้วทำมาอาบุญทอดชุดชัน้นนี้ก็เอาชั้นนี้โดยเนาะดยเห็ดหาต่อไปเอาก็ได้อืแล้ว่าผู้ใหญ่บอเวียงเราผู้ใหญ่เพิ่นอ่าเพิ่นเห็ดค่ากะลีเนาะพี่น้องเนาะอา เพิ่นเห็ดใส่ตะนางเลด้นี่เฮือนเฮือนน้องจ้อยนี่ตะนางอ้อมเลด้นะเห็ดเสาแบบเพื่อนน้องดาวเลยห้องไม้กับคำโมได้กับเอาลักหัวไม้มาเฮ็ดเนาะตอกไม้ไผ่ปอเอาอาไปหาไม้สังไพ่มาตอกเห็ดเอาเนาะลักหัวอะเขี้ยแต่นี้แหละพออันเห็ดแบบเพื่อนเท่าแบบเพื่อนจะอยู่กับพ่อเจ้าแนะนกันเห็ดได้ชิ้นนี้ก็ดีแล้วเบิด ห่วยรวมทั้งดินนิ่มเกือบสามแสนบาทพีน่น้องเอยเนาะเฮือนองไม้นี่าว่าไปหาอยู่ไทยไปหาได้หลายปีเถอะบ,บอกสามแสนนี่หลายปีเกือบเท่ากันยังเนาะโดยอคือคือหูเนาะคือหูหาจกระตืนนบะโดยอืม มีแต่เตียมเตรียมขึ้นเฮือนจาก้อนบัดแล้วแล้วก็เตรียมบัดแล้วทาความสะอาดเฮือนมันอย่างแล้าอล้วก็ห้องน้ําแล้าใช้เขามาดึงไฟเขาแล้วก็เตรียมขึ้นเฮือนแล้วก็มาอยู่แล้วก็เบิงแย่งรักราเอาแต่แล้วเต่บุญวาชนะคืออะไรก็ออมาแดดทำว่าบุญมาหอดนี้ก็เขาก็ได้ชินี้เขาก็ดีใจเมื่อกี้ยังบุมีอย่างช้ำเนาะตวางแผนไว้ว่าเฮือนแล้ว มาอยู่มาอยู่มาอยู่นี่สิพระพระกันเหตุอย่างไรวายซีมาอยู่ที่แล้วาลวายซีไปสมัครเรียกเพราะว่าผมมีเงนินซื้อข้าวกินข้าวกินเบ็ดแล้วเ,เปสียังน่าคือให้ยอู้บมม้าอู้บ้ามานั่งสิก็ได้มานั่งสิก็ได้ลูกมานั่งลงบุป็นอย่างแต่ว่าเนาะนั่งอันนี้ นังงนน่งรถเงินรถเออนั่งไหนก็ได้นัง่งรถอืมวางแผนไว้อยู่ที่ไว้จะไปสมัครเวียกอยู่ใช่นะอยู่เชโนว่าจะไปสมัครเวียกประกอบกล้องเอองานกล้องนะโดยเพิ่นมาหับฮอดพี่บ่โดยรถกล้องมาบ่ฮอดพี่มาฮอดอืมได้เดือนเท่ายแบัดนี้นีน่ข้าเจ้าว่าเดือนสามล้านเดือนสามล้านแต่ว่าเขากินเองไดนะ้เนาะโดยแต่ละคาบทำแล้วมา เหตุเรียกจนคำ้ำไหนพี่น้องเอ้ยไปกันไปแต่เช้าเหรนบ่หกโมงบ่กหกโมงครึ่งเจ็ดโมงบอกอะไรหกโมงครึ่งอ่าหกโมงครึ่งแต่ว่าเลิกนี่ค้ำเห็นเขาเลิกบ้านคอยอ้างมือกับเด็กข้างมือกับโอเอไปชียงอีกเนาะลูกเดฟไปจีบสีไพ่เฉียวน้องน้ำมองให้น,น้องน้ำโดยเพราะเพราะตีผ้าบริษัทขายตีผ้ากระบอกสุขายมีรถไปขายอื ปกปหาทางออกต้องมาสิไปสปปมัครเวียกโดโรงงานกล้องอข้ากินก็เบิดแล้วบ่ะเบิดแลด้วข่าที่น้อง,งน้่งไปครับจ้างอะไรด้ค่ะเบิร์ดแล้วไปชีมานี่กระซองสอบพรีเบิร์ดเลยเบิร์ดเลยบาทหนี่งเข้ากินกับเบิดเลยพี่น้องเลยเนาะ บอลลินเดนิเดอร์อุ้ยอุ้ยเออนี่ค่ะจากเบออีกแล้วพันจักริดนะในคนะ การที่ผู้ใหญ่ซอยนี่ก็ขึ้นอยู่กับบุญวาสนาเด้อพี่น้องเอ้ยอ่าแต่ก็ยังดีอยู่น้องใหม่ยังได้ซ่นี้เฮาก็ต้องเบิ่งซอยตัวเองไปนําเนาะไสมัครอ่าก็โรงงานกล้องลงเบิ่งถามหมู่ถามหยังแล้วบ่คนเฮือนใกล้ไปสมัครแล้วได้บ่ได้อืมบัดนี้น้องหมก็สิไปบัดนี้โดย เพราะว่ากะทางทางผู้ใหญ่ทางพ่งพอแต่เพิ่นกับยังบริวารนะได้ต่อพี่น้องไอเนาะมีแต่เพิ่นให้ขึ้นเฮือนบ้นานเองตุสิตก็อยากซอยให้น้องไม้เป็นสะพาพสะพานบุญให้น้องไม้ไปได้ไกลก็หนีอยู่พี่น้องไอ้เนาะแต่ว่าก็เห็นใจผู้ใหญ่เพิ่นก็นเบิร์ดลายคือกันพี่น้อง ก็ต,ตามเล็ตามแต่ตามแต่จุดประชงคผู้ใหญ่ฮะนะในสมนีก็ดีถ้ากับบึงตัวเองไปน้ำซอยตัวเองไปน้ำเนาะว่าคืนนี้นางลินแบบน,นี้พี่น,น้องเอ้ยเนาะยำยำนางลินทาว่าเฮาเฮาเทพื้นเทปูนมันก็สิบุเปื่อนปันไดเฮาขัดเทขัดมันนะนะพี่นอ้องมันกสิสะอาดววเวลาเฮาปัดกวดเอก กะทีงามพี่น้องเนานะเงินคัวพี่น้องได้เงินคัวขันบนใหญ่กะเห็ดหลอกนี่เนาะตอกเสานน่นะพี่นอ้องสองเสานน่เห็ดออกมาหน่อยหนึง่งพอมีเงินคัวอ่าถ้าเอาอดากักหแห้งบัวพึ่งว่าเลยเนาะพี่น,อน้องเลยเนาะอ่าก็จะให้น้องหมยได้น้ำมูอยู่ ทางไอ้ก็สิเป็นสะพานบุญให้ชุดความสามารถได้ชำไดก็เอาชำนั่นเอาเนาะแต่เพื่อนเห็นให้ชำนี้กับเบิรงแย่งเอาไปก่อนเข้าวกินกับเบิร์ตบาทนี้พี่น้องเลยเนาะใช่ มีอยู่บ่าเงินทันมอนิวอพี่แล้วเดี๋ยวแต่เงินใบร้อยดดเ,เดียวแม่น่ะพอดกระเป๋านี่ได้ใบพันสองพันให้เราเลยเนาะพ่ดเอาอยู่บ่าเงินบาททางนี่ที่แต่ว่ามันสินน้อยพ่ดเนาะเนิยวเนีะเงินไปซื้อขนอมเด้อืา จะปรับเลิศโมนิ้แล้วอันนั้นันขาดอันที่ขาดเอาไว้อาองานได้เงินเลยทิมหัดเขาใช้ถุงยางไว้เขาเห้บ่มีเห้อึดเอาไว้ไหมเอาใบไม้อะขาที่เอาเอาใบไม้เอาใบนี้ ายพันธุ์ในเพิ่นเพลาะ,ะจัดเลยที่ได้เตรียมขึ้นเฮือนเนาะเรื่องของอนาคตที่ได้ยังหรือบ่ได้ต่อไปก็แล้วแต่ คุรักคุณ,คณหญ่เพิินเนาะเพิินชีเมตาสงสารแห่งกำลังใจได้สมนีก็ดีใจแล้วเนาะด,ดีใจแห้งอยู่บ่เอ่าเป็นพ่อชอนเพชรพี่น้องไอเนาะแ้วกะอ,อีพ่อผู้หนึ่ง,พง,พอองออเพิินบอประสงคออกน้ำเด้อพี่น้องเดอ้ออ่าสลยมาได้สมนีก็ป้าเจอ่าบุญคุณอันใหญ่หลวงแน่นี่พี่น้องเลยพ่อกับเมฮยยังบ่ มีความสามารถเท็ดในเฮาได้เนาะสำนี้เนาะ <No. S 1> เพิ่นเฮงซัมพ่อกับแม่์กลัวอีกแล้วเพิ่นก็ได้อ่าอ่ะ, <c oughs> อะเดี๋ยวไอซีปิดคลิปเลยมีอย่างสชี่ยวภาคถึงเพิ่นบอสเอเจเอฟซีล FC หลายคนนะขอบใจพ่อกําเมย์เลยที่ให้เพื่อนให้ลูกขอให้พ่อกับแม่อยู่ดีมีแห้งคุ้มเจ็บมาให้ได้คุ้มภัยมาให้มีปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้พ่อกับแม่ได้สิ่งนั้นขอให้ร่ำรวย ขอให้ได้ขึ้นไปเป็นรอยเทา้าพันธารเด,อดอ้อขอบใจตู้ชิตขอให้ตู้ชิตอยู่ดีมีแห้งคุมเจ็บไม่ได้คุมไข่ไม่มีปรัชนาจริงได้กะขอให้ได้จริงนั้นเด,อดออ้อสาธุ่าทุอะสบายดีเจ้ากะตั้งมุกตั้งใจเดอ<ช>อนะ้ออะนะอ่โอ้โตเต็มคาราเบีดีเนาะบ่เวียงเห็ดโอ้มีรักหัวมี ตานางเล็กพี่น้องไ้เนาะมีเสาอ่าโบุญลายบุญลายบุญลายเนาะบุญลายอีน้องจ้อยพี่น้องไ้เนาะส่วนน้องไมยจะมีบุญคือกันพี่น้องไอ้เนาะกัดสิประมาณนี่พี่น้องไอ้คลิปนี้ก็ได้เนาะก็ดีใจแพ้ได้สำแดงก็ดีใจน้ำตัวสิทธิเนาะน้องจ้อยได้น้องไมยได้ คือว่าเรบุญวาสนาเฮามันบอกคือกันคนเฮาน่ะพี่น้องสั้นกับบุมี่ผู้จนผู้ถุกผู้รวยผู้ผู้สลัดผู้โง่มันมันมันบวกคือกันใช่พี่น้องเนาะสิประมาณนี้แหละพี่น้องเนาะขอบ,บุญขอบคุณบรรจุขู่สู่คนทุกคนทุก่านพี่น้องดูสิกระแสของกาวคำบาสบายดีเด้อสบายดีพี่น้อง